สวัสดีครับ นี่คือ The Sims สี่ อ่า Legacy Challenge นะฮะ Gen ที่หนึ่ง อี พี ที่สิบสาม นะครับ มั้งนะ ถ้าจำไม่ผิดนะฮะ แล้วก็หายไปนานนิดนึงนะครับ เพราะว่ามีปัญหา อ่า ชีวิตนิดหน่อยนะครับ ไม่ ไม่ ไม่เกี่ยวอะไรกับเกมนะฮะ ก็ เนี่ยฮะ กลับมาแล้ว เดี๋ยวเราเล่นกันต่อเลยครับ Throw away everything ฮะ Throw away โอเค <coughs> จากนั้น อ่า นี่ผมให้ทุกคนเปลี่ยนชุดหมดแล้วนะฮะ คำบังแบร์ก็เป็นผู้ใหญ่มากขึ้นนะครับ ยูมาก็ทำงานนะฮะ ชาลส์เบิร์กก็หน้าเหมือน หน้าเหมือนคำบังแบร์เป๊ะๆเลยนะฮะ ที่เราสร้างขึ้นมานะครับ ถอดแบบออกมาเลยนะฮะ แล้วก็ อ่า โคเฟิร์ตหน้าเหมือน หน้าไม่เหมือนใครเลยนะฮะ หน้าไม่เหมือนอะไรเลยนะครับ เหมือนแม่มั้ง ไม่รู้นะฮะ ส่วนมาซาเรล่าก็ยังดูไม่ออกนะ เพราะว่ายังเป็นเด็กอยู่นะฮะ เปลี่ยนชุดให้นิดหน่อยนะครับ แต่ตอนนี้เดี๋ยวเรามา กินเค้กฮะ นี่ผมเล่นต่อจากคราวที่แล้วเลยนะฮะ ก็แต่อันนี้อัดใหม่นะครับ ปกติเนี่ยผมจะอัด อัดวิดีโอนะฮะ อัดไว้ อ่า อัดไว้ก่อนนะครับ แล้วก็อัดไว้เรื่อยๆ แบบ part เยอะๆหน่อยนะฮะ แล้วก็ลง ลงเรื่อยๆเรื่อยๆ แต่อันนี้คือผมไม่ได้อัดเลยนะฮะ ก็เลยเห็นว่าทำไมผมไม่ได้ลงคลิปนะฮะ เพราะว่าผมไม่ได้อัดคลิปไว้นั่นเองนะฮะ ก็เดี๋ยวเรามาดูชั้นสองกันบ้างว่ามีอะไรเปลี่ยนแปลงไหม ไม่มีเลยนี่หว่า ไม่มีเลย ไม่มีอะไรแตกต่างเลยนะฮะ เหมือนเดิมทุกอย่างนะครับ ก็ไม่เป็นไรฮะ เดี๋ยวเราลงมาข้างล่างครับ เดี๋ยวให้คำบังแบร์ทำงานอีกยี่สิบสี่ชั่วโมงใช่ไหม หักเขาไปก่อน แล้วก็เดี๋ยวเราวาดรูป วาด surrealism ฮะ วาดรูปใหญ่นะครับ surrealism หรือ impressionism อะ surreal น่าจะไม่ได้ตังค์เยอะ surreal น่าจะได้น้อยนะ จำไม่ได้ละ อันนี้วันนี้วัน วันอังคารทำไมไม่ไปโรงเรียนกันนะ อ๋อ เพิ่งพอเพิ่งโต พอเพิ่งโตเนาะ อืม โอเค ชาลส์เบิร์ก อ่า ดู homework ฮะ ไปทำการบ้านครับ อันนี้ก็มาทำการบ้านด้วยฮะ ส่วนนี้ก็ทำการบ้านไปฮะ โอเคนะครับ แล้วก็ get one skill to level two อันนี้ to level three อ้าว เวรกรรม ไหนอะ Cofert has no skill video gaming มีเวลหนึ่งนะฮะ เอ่อ ชาลส์เบิร์กชอบทำอะไรวะ อยากเป็นนักเขียนใช่ไหม write two books อ๋อ โอเค ทำการบ้านเสร็จแล้วเดี๋ยวไปทำนู่นทำนี่นะครับ ทำไมต้องมาทำการบ้านข้างล่างวะ ไม่ไม่แน่ใจเหมือนกันนะฮะ ก็ไม่เป็นไรครับ แต่ตอนนี้เขาแบร์อ่ะ เดี๋ยวผม fast forward ไปนะฮะ แล้วก็เริ่มอ้วนแล้วนะครับ ฮองแบร์ ไม่เป็นไรหรอก แล้วเดี๋ยวเราวาดรูปฮะ อันนี้อะไร excellent Sales Art Gallery ฮะ แล้วก็เดี๋ยวอีกรูปหนึ่งเราจะวาด large impressionism นะฮะ แต่ตอนนี้เป็น very inspired นะครับ น่าจะได้เป็น อ่า เป็น trace เอ้ยเรามี เรามีนี่แล้วนี่ว่า อ๋อ ไม่ใช่ ไม่ ไม่เกี่ยว Creative Visionary เนี่ยนะฮะ เรามี Creative Visionary กับ Masterwork แล้วนะครับ อันนี้ Bestselling Author เหมือนลูกเลยนะฮะ เหมือนลูกชายเลย ดีครับ ทำพร้อมกันเลย โคเฟิร์ดมา อ่า มีศูนย์ Certification ยูมามีพันสอง อันนี้มีสามพันสิบนะฮะ ผมดูก่อนว่าอยากจะซื้ออะไรอีกไหม อาจจะซื้อ mentor นะฮะ ให้ ให้กับ อ่า ลูกชายนะฮะ ไม่ใช่ ให้ ให้ ให้กับเขานะครับ แล้วก็ให้ลูกชายที่ ที่ ที่อยากวาดรูปนะฮะ นายดาว Free Services Potion of Youth A single use service request are free. Potion of Youth um Entrepreneurial Frugal Independent Sim Social Need อ่า นี่อะไรอ่ะ Big Yielding อ๋อ Connection Fertile Great Kisser Savant ไม่แน่ไม่รู้ครับ ผมอาจจะไม่ให้เขาซื้ออะไรเลย <laughs> นะฮะ ไม่ซื้ออะไรเลยดีกว่า แต่อันนี้จาร์เบิร์กเสร็จแล้วมาใส่ชุด everyday หน่อยดิ มี cheerful กับ bro นะฮะ แล้วก็ชอบวาดรูปใช่ไหมฮะ งั้นขึ้นมาข้างบนนะครับ วาด อ่า ไม่ใช่ชอบวาดรูป ชอบเขียนหนังสือ นะครับ มิวเซอร์ เออเออโอเค โอเค เอาไปจาร์เบิร์กไปเขียนหนังสือนะฮะ write practice writing ก่อนนะครับ งั้นไม่เอา งั้นเรา เราไอ้นี่ดีกว่า ของอันไหนที่ที่มาจากห้องอันนี้บ้างวะ โอเค อันนี้ยังไม่ได้ใช่ไหม อันนี้ยังไม่ได้เหมือนกัน อันนี้ได้ยัง ผมติดไว้ก่อนนะฮะ จะได้มีความรู้สึกเป็น inspired นะครับ Enable emotional aura แล้วก็ write children's ต้องให้เขาเข้าห้องมาก่อนหรือเปล่า แล้วก็ sit ทำไมไม่มีไอ้นั่นขึ้นวะ ทำไมไม่มี inspire ขึ้นวะ งงแป๊บ งั้นผมซื้ออันนี้มาให้อีก สีนี้แล้วกันอ่ะ Enable emotional aura โอเค ขึ้นแล้วฮะ จากนั้น write children's นะฮะ Good night night light อะไรก็ได้ฮะ แล้วแต่คุณเลยนะครับ ส่วน Camembert have three friends เสร็จแล้วนะฮะ Introduce self to ten sims ไปครับ คนที่หนึ่งนะฮะ คนที่สองนะครับ อืม มีสองคนเอง ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรฮะ อยู่ไหน โอเค introduce self นะครับ สวัสดีครับ คนที่หนึ่ง โอเค สวัสดีครับ คนที่สองฮะ อยากเป็น party animal ไงต้องมีเพื่อนเยอะๆนะฮะ อ่า ไม่มีแล้ว อันนี้เป็นสถานที่ที่เราพบพบยูมานะฮะ แสงสวรรค์ส่องลงมานะครับ แล้วก็ยูมาก็ยืนอยู่ โอเคครับ ไม่มีคนแล้วใช่ไหม งั้นไม่เป็นไรกลับมาบ้านเถอะเข้ามาบ้านเถอะมา go here ฮะ ไป get one skill to level three repair ฮะ ไม่ต้อง repair หรอก replace แม่งเลย เอาอันนี้วาดรูปเสร็จตั้งนานแล้วขายได้โอ้โหสวยมากฮะ ขายได้สองร้อยอ้าว เวรกรรม งั้นไม่ขายแล้วกัน <laughs> เอามาตั้งนะฮะ มาติด ติดไว้ห้องนี้ไม่ได้หรอ ทำไมอะ อ้าว <laughs> ติดไม่ได้ฮะ งั้นเราติดไว้ เราติดไว้ตรงนี้แล้วกันได้ไหม ผมอยากเปลี่ยนเฟรมอะ เอาไว้ตรงนั้นแล้วก็ได้อะ ดูข้างบนนี้มีที่ไหนที่ต้องติดได้บ้าง ข้างล่างมีที่ไหนที่ติดได้บ้างดีกว่าอะ ไม่มีเลยครับ เพราะว่าผนังมันไม่มีโล่งสักที่หนึ่งที่เราสามารถเห็นได้นะฮะ ผนังข้างในนี้เราไม่สามารถเห็นได้แล้วก็ไม่รู้จะติดเพื่ออะไรนะครับ แต่ก็ไม่เป็นไรฮะ ได้หมดแหละ เนมกัน เขียนมั่วๆไปนะฮะ อ่ะ ใช้ชื่อมั่วๆนะครับ เพราะว่า มันเป็นอย่างนั้นอยู่แล้วนะฮะ นักวาดรูปชอบใช้ชื่อมั่ว <laughs> หรือเปล่าวะ คลาสสิกเดี๋ยวผมวาด classic painting หนึ่งอันนะครับ ขายได้ตังค์เยอะๆนะฮะ แล้วยาวสเบิร์กไม่สนุกเลยโถ เสียใจยัง อันนี้ไปทำอ่า ไป friendly help heartfelt compliment นะครับ จะได้เพิ่มโซเชียลนะฮะ
Uh-huh.
friendly bright day นะครับ
Slufa Wumba.
friendly describe new idea
Froba Chu. Perbacelli.
นี่ใครวะเนี่ย เหมือนตัวเองเลยฮะ
Ruhana Siwaba.
เพิ่มความสนุกพร้อมกับไอ้นั่นได้ไหม งั้นเขาเป็นอะไรอะเป็น snob แล้วก็ gregarious ใช่ไหม งั้นไปเพิ่มทักษะ charisma แล้วกัน to level สาม
Swerve.
นะครับ ส่วน mozzarella ไปอ่า have an activity table activity table อู้ลืมซื้อเตียงให้นะฮะ เอาเป็นเตียงกากๆก่อนเนาะ จะได้ไม่ต้องวุ่นวายกันนะฮะ แล้วก็ activity table เดี๋ยวกันนะครับแป๊บหนึ่งฮะ นี่ใช่ไหม activity table โอเค สีขาวอย่างนี้ โอเคฮะ แล้วก็เราไป draw two pictures while while inspired นะครับ อ่าไปทำให้ inspire ได้ไหมอะ คือช่วยช่วยทำให้ inspire หน่อยดิ โถเอ้ย งั้นไปอ่า thoughtful shower ฮะ thoughtful shower จากนั้นมา draw shapes นะครับ อ่าฮะ โคเฟิร์ดไปอ่านไปทำนู่นทำนี่ไปนะฮะ ส่วนอ่า Charlesburg write book นะครับ เขียนเขียนหนังสือฮะ เขียนแล้วฮะ โอเคฮะ อันนี้เสร็จแล้วนะครับ write one hour จากนั้น write children's อีกเอา write write ได้อีกปะวะ ไม่ได้แล้วนี่ งั้นเราไป play game ก่อนฮะ play brick block นะครับ ยูมากลับมาเป็นไง ไม่เพิ่มอ่ะ อ้าว ลืมให้เขานั่นนะฮะ อันนี้อะไรสีส้มทำอะไรได้วะ ไม่มี emotional ไม่มี emotion นะครับ งั้นเราให้เขา web fill out report นะฮะ ขาดอีกนิดเดียวจะได้เลื่อนขั้นนะครับ เวลที่เท่าไหร่เวลสี่ อันนี้เวลห้าหรือเปล่า เวลหก นะครับ จาสเบิร์กเล่นเกมไหมฮะ ส่วนโคเฟอร์ก็ อ้าว แล้วอันนี้มายืนเกะกะทำไมวะ very confident ทำไมอ่ะ เฮ้ยภาพนี้คุ้นมากอ่ะ ทำไมขายได้ถูกวะ เดี๋ยวผมงง ทำไมมันขายได้โคตรถูกเลยวะ แต่ละอัน มันอัพแพดใหม่เพื่อให้ painting มันลดราคาหรือเปล่าผมต้องไปหานะครับ ไม่เข้าใจเหมือนกัน เราเราไม่สามารถใช้ ใช้การวาดรูปเพื่อเลี้ยงชีพได้แล้วใช่ไหม
Bilin.
ไม่งั้นจะดูโกงเกินไปใช่ไหมฮะ หรือไม่อ่าขาตั้งภาพวาดแล้วก็กากนะครับ ต้องเวลเวลเวลเก้านะฮะถึงจะเวลแปดนะครับ ถึงจะได้ขาตั้งแบบดีที่สุดในเกมนะฮะสองพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด Masterpiece น่าจะได้สัก ห้าพันไหม เออ ถ้าเป็นปกติก็น่าจะได้ห้าพันนะ อันนี้ไม่รู้นะครับ เดี๋ยวเราไป bladder ไป hygiene นะฮะ อันนี้ เดี๋ยวไอ้หนูไปนอนตรงนี้ไหมวะ ไป bladder ไปนั่น แล้วก็ไป sleep ตรงนี้นะฮะ
Drinks to Grouse.
โคเฟอร์จะตายแล้วครับ เทนส์จะตายแล้วฮะ งั้น ไปข้างล่างครับ ผมอยากซื้อทีวีอันใหญ่อันใหม่ให้เขาอะ อันนี้เท่าไหร่อะเทคกูรูอยากได้อันนั้นนะฮะ ใช้สูตรปลดล็อกได้ไหม <laughs> เจ็ดแปด ฟันเพิ่มไม่กี่เท่าไหร่เอง นิดเดียวนะฮะ ถ้ามีของสวยๆงามๆมันจะ มันจะเพิ่มใช่ไหม มันจะเพิ่มความสนุกใช่ไหม เอ้ยไม่ใช่เพิ่มความสนุก หมายถึงว่าอะไรวะ กูจะพูดว่าอะไรวะ มันจะ มันจะ เรทการนั่นมันจะเยอะขึ้นใช่ไหมครับ ผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะฮะ ไม่สวยเลยฮะ The Atom คุณจะติดไว้ห้องนี้ไหม ไม่หรอก เดี๋ยวค่อยตกแต่งห้องนู้นแล้วกัน เรามาตกแต่งห้องนี้กันก่อนดีกว่า นะฮะ Turner มูอู้ ทั้งนี้ ทั้ง ทั้งแผ่นเลยนะครับ เราติดตรงนี้ได้ไหม เออ ติดได้ด้วย Turner Cool Serenade Jazz โห นี่โคตรใหญ่ Cool Serenade Turner Mood ทำไมติดไม่ได้ อ๋อ มีนี่เกะกะอยู่นะฮะ โอเคครับ งั้นเราเลื่อนมาตรงกลางก็ได้อะ ผมทำงี้เพื่อ เพื่อที่ให้ อ่า ค่าห้องมันสูงขึ้นนะครับ แต่ว่ามันไม่สวยเลยว่ะ ไม่สวยเลยฮะ ขอภาพสวยๆดี โอ้โห สวยจริง ไม่รู้จะใส่อะไรเข้าไปอีกนะฮะ อันนี้เป็นสีอื่นได้ไหม เอาสีนี้ก็ได้ลองดูฮะ มา มา watch channel ฮะ watch อ่า watch romance ครับ โอเคนะฮะ ไป ดูทีวีไปฮะ
Oh.
เพิ่มความสนุกดี โอเค เอ้ย channel surf อะ ดูไหนก็ได้ Bored อ๋อ snob เป็น snob นะฮะ ก็เลยแบบไม่ชอบดูนู่นดูนี่ ไม่ชอบแบบชอบชอบวิจารณ์คนนู้นคนนี้นะฮะ ก็เลยเดี๋ยวเรา ไปนอนได้ไหม เอาไปนอนสิ ยืนหยุดทำไมอะกวงแบร์วาดอะไรฮะ abstract masterpiece อ้าว มันไม่เห็นเตือนเราเลย ขายได้สามพันเจ็ดเอง โอเคฮะ ใช้ห้องน้ำก่อน แล้วก็หาอะไรกินนะครับ แล้วก็เข้านอนฮะ ส่วนนี้ดูหนังอยู่อ่ะไม่เป็นไรฮะ ไป ปิดทีวีด้วยดิโถเอ้ย อาอาบน้ำทำไมอาบน้ำอาบน้ำอาบนี้ เออ แล้วก็ไปเข้านอนฮะ ทุกคนเข้านอนกันหมดแล้ว อันนี้ไปเข้าส้วมดิ แล้วก็นอนฮะ อันนี้เข้านอนโอเค นอนกันหมดบ้านแล้วครับ เออทำไมไม่ยอมเข้าส้วมไม่เข้าใจเลย จริง sleep ฮะ โอเคฮะ แล้วเดี๋ยวเรากลับมาตอนเช้าไหมโอเคฮะ โอเคครับ มันชอบมีคนตื่นกลางดึกนะฮะ ตื่นทุกคนเลยครับเมื่อกี้ ผมก็สั่งให้มันเข้านอน แต่ว่าไม่ไหวแล้วฮะ อันนี้มันใกล้เช้าแล้วก็เหมือนกันก็ อืม ให้มันตื่นไปเลยก็ได้ นะฮะ ก็เดี๋ยว clean up ให้หมดทุกอย่างครับ ทำความสะอาดนะฮะ จากนั้นครับบังแบร์อ่ามา cook อย่างอื่นได้ไหม clean out spoil food on Jasper ไป ทำไอ้นี่ออกให้หมดฮะ จากนั้นดูว่าอ่ะฮะทำนู่นทำนี่ต่อไปฮะ โอเคครับ
Heater Dubé.
cook ไม่ได้ดิ ในตู้เย็นมีอะไรฮะ มีแค่เค้กกับแอปเปิล
Shabine,
นะครับ
Lunchachul.
อันนี้เป็นอะไรอ่ะ บ่นมากฮะ จริงๆ แล้วก็ไปอืดได้แล้วฮะ ส่วนไอ้อ้วนนี่ ไป cook ครับ กูเม่ได้ไหม อันนี้ฟรุต อันนี้ทำฟรีดิ ทำไมไม่ยอมใช้ อ๋อ มันลดราคาแล้วนี่หว่า เออว่ะ ใช่ใช่ Tomato Basil Cypress Salad อ่ะเราลองทำมันอัน Cypress ที่ผมอยากเห็น
Rubin.
นะครับ
<laughs>
ทำดี ทำอะไรอ่ะ โอ๊ย
Uso.
ใส่ olive oil นะฮะ โอเค เอ้า เสร็จแล้วใส่จานเลย <laughs> เออ ง่ายว่ะ งั้นเราใส่ตู้ไว้ฮะ ส่วนโคเฟิร์ตมา เออ ใช่ไหมครับ แล้วก็มากินอาหารฮะ แล้วก็มีสักคนดิ อยู่เป็นเพื่อนเขาอะ จะได้โซเชียลเพิ่มสักที มาซิตตรงนี้ฮะ
No.
คุยดิ โทร
Woksa Thorf?
อาจจะบอกวูฮู
Uspa.
Deep conversation
Steve Charso Denoy. Hana Kletz. Flagisi. Oh, <laughs> Fina. Daba Wishpa.
อือฮึ
Oak.
โอเค Get one skill to level three อันนี้ไปทำอะไรกันหลังบ้านครับ
Skiba Yamu.
เฮ้ย ไม่ได้การแล้ว นะฮะ มาหน้าบ้านก่อน
Bono.
อันนี้ทำงานอีกสองชั่วโมงกันวาดรูปจิ๋วฮะ วาดคลาสสิกจิ๋วไว้หนึ่งภาพนะครับ
Sua. With Nay.
จะบอกคุยไปเรื่อยฮะ
Noosh. Orphan. Kabura. Sloop.
อันนี้เขาอยากทำอะไร
Bawarmba. <laughs> Sternzerpa Nooch.
อืม ไม่รู้ฮะ
Weibo.
Charlesburg
Munyab.
Crawford
Ubnate Unga.
Brother good friends เรา best friend forever กันได้ไหมอะ
Descos?
I become best friend forever ดิ
Yipsy.
เฮ้ย ฮัลโหล แล้วมันจะขึ้นตรงนี้ใช่ไหม
<laughs> Yibsy.
ใช่ป่ะ ปึ๊บ นี่ฮะ best friend best friend นะฮะ
Tumba Kimbao. <laughs>
โอเค
Ubnate Unga.
เราสามารถมี best friend ได้คนเดียวมั้ง ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ
Oh.
แต่ว่าทุกคนก็ไปเรียนกันนั่นแหละฮะ
Romani.
ตอนนี้
Zagara. Ah, Perpachalif.
เนาะ
Hispaniba Weln.
ไปเรียนกันเถอะ ครับ ส่วนยูมาทำงานอีกสามสิบวินะครับ ไปเล่นเพลย์อย่างอื่นก่อน กิน กินสลัดก็ได้ กินสลัด กินสลัดฮะ กินสลัด กิน ขอร้อง ขอร้องทำตัวดีๆหน่อยฮะ จะได้มีมูดเลตดีๆนะครับ ผมหวังว่านะฮะ อ่ะ เสร็จแล้วไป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 ทำงานไปโอเคครับ notification wall full อีกแล้วเหรอวะ เหลือบินที่ยังไม่ได้จ่ายอีก มีคนบอกว่าผมยังไม่ได้ให้เขาแต่งงานกันทำไมวะ มันแต่งงานกันแล้ว <laughs> นะครับ นี่ฮะแต่งงานกันแล้วจริงๆ เอ่อ ดู ดู the reading Good enough อืม เยี่ยม แต่ถ้ามันไม่ ถ้ามันไม่แต่งงานกันมันจะไม่มีเส้นนะฮะ ไม่มีเส้นสีชมพู นะครับ จะมีเส้นอื่นหรือเปล่าไม่รู้นะ เพราะว่าซิมสามแค่มันเป็นแฟนกันมันก็มีเป็นแบบสีชมพูอย่างนี้มาแล้วนะฮะ แต่ว่าถ้าเป็นซิมสามถ้า ถ้า ถ้าแต่งงานกันจะเป็นเส้นสีขาวปกตินะครับ หรือสีดำไม่รู้จำไม่ได้ฮะ โอเค นี่คนใหม่มาแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะให้เขาไป ทำไมมันใส่กางเกงเหมือนไม่ได้ใส่เลยวะ ใครวะเนี่ยป้า Destiny Mozzarella is done for school for the day โอ้ ทำ ทำนู่นทำนี่ไปฮะ ไม่อย่าใช้เครื่องแม่ฮะ ใช้เครื่องตัวเองครับ Watch Channel Watch Kids Network ส่วน Jarlsberg ไป Write to Book ใช่ไหม ไป write อีกอันหนึ่งนะฮะ write write children นะครับ ส่วนอันนี้ ไปทักทายฮะ introduce ตัวเองให้คนสิบคนนะครับ อ่ะฮะ ทักทายปุ๊บ ฮองแบร์ไม่ได้เลื่อนขั้นเหรอ อันนี้ได้ไหม น่าจะได้นะฮะ Great painting not started งั้นไปอาบน้ำก่อนนะฮะ แล้วก็พออาบน้ำเสร็จเดี๋ยวขายรูปนี้นะครับ ขายได้ตั้งสองพันเจ็ดร้อย โคเฟิร์ตมาคุยกับคนอื่นไหมครับ แล้วก็ introduce ตัวเองกับคนเมื่อกี้ผม introduce ไปแล้วนะฮะ อันนี้อะไรวะเนี่ยต้นอะไรเนี่ย แพร ต้นแพร เบซิล อู้อยากได้ นี่ต้นแอปเปิลนะครับ เพิ่งขายหมดแล้วฮะ เอ่อ ไม่มีแล้วนี่ ไม่มีคนแล้วฮะ งั้นไม่เป็นไรครับ โทรไปกลับบ้านครับ ลงแบบทำนู่นทำนี่ไปฮะ อันนี้อะไร Saw from work จะเบิกวาดรูป เอ้ยไม่ใช่วาดรูป นั่นต่อไปครับ ดูคอมนะฮะ อันนี้มาพอดูดูทีวีเสร็จแล้วมาดู homework ครับ เช่นเดียวกับโคเฟิร์ตนะฮะ ดู homework ด้วย ชาสเบิร์กวาดรูป
Ah.
เอ้ยไม่วาดรูป <laughs> เขียนหนังสือเสร็จ
Hmm.
ก็
Uh.
ทำการบ้านเนาะ โอเคยูมา อ้าวไม่ได้ โอ้โหเอ้ยนิดเดียวเอง ทำไมเป็นคนเลวขนาดนี้ครับเนี่ย จะแก่ตายอยู่แล้วครับเนี่ยยูมา อ่า right right ทำไม เดี๋ยวตอนนี้เมาอะไรวะ fill up report Charlesburg ทำนู่นทำนี่ต่อฮะกำลังแบร์ฮะ
Gus.
ดีครับ
Whoa.
โชสเบิร์กไม่เสร็จอีกเหรอ เขียนหนังสือไม่ต้องเขียนทีเดียวจบก็ได้ครับ ต้องพักบ้าง ครับ Play Big Box นะครับ เล่นเกมไหมฮะ พอเป็นสีเขียวแล้วผมจะ ให้เขา ทำการบ้านนะครับ พอทำการบ้านเสร็จก็ไป ไปหาอะไรกินฮะ พอหาอะไรกินเสร็จก็ไป วาดรูปต่อครับ เอ้ยไม่ใช่วาดรูป วาดรูปอีกแล้วอะ วาดรูปมาจากไหนวะ งงจริง Fill out report ยังไม่เสร็จอีกเหรอครับเนี่ย แล้วไป กินนะฮะ ส่วนคำบองแบร์ทำนู่นทำนี่ไหมครับ วาดรูปสนี้เสร็จแล้วขายนะฮะ เซลล์แกลลี่ โอเค ยูมา จอสเวิร์ก หิวหาอะไรกินครับ
They deep and children.
ไม่ต้องแชทดิ ยุ่ง ยุ่ง ยุ่งอยู่ฮะ comedy skill อ่ามันไป ตรงนู้นตรงนี้นะครับ โอเค เออ ทำนู่นทำนี่ต่อไปฮะ น้องแบร์นอนแล้วเหรอวะ เออ นอนก็ดี อูมาอ่ะฮะ อูมาไปนอนฮะ ไม่ต้องเก็บจานใดๆทั้งสิ้นครับ ปล่อยมันไว้อะ เดี๋ยวลูกคนสุดท้ายก็มาเก็บเองอะ นะครับ ไม่ต้องทำหนังสือละ งานยุ่งนะฮะ
Oh.
เพิ่มความสนุกโดยการ
Droba, Droba, Droba.
ทำนู่นทำนี่นะฮะ
Roofa, Roofsta. Roofda. Wavy Turinga J. Bruna Nimna. Sheep. Shrieks go so de panic.
อืม
Felsen creep.
ดีฮะ ทำนู่นทำนี่ต่อไปครับ
Uh-huh. Oh, cow.
โอเค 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 เสร็จแล้วไปอึฮะ แล้วก็เข้านอนครับ ส่วนนี้นอนเลยฮะทีเดียว นะครับ ดีมากฮะ เดี๋ยวไปนอนอะไรตรงนี้วะเนี่ย นอนที่ห้องดิ โอ้ เออ นะครับ โอเค เสร็จแล้วฮะ ก็ เดี๋ยวเราจบ part นี้ก่อนดีกว่า นะเดี๋ยว part หน้ามาใหม่ พร้อมกับการเลื่อนขั้น เลื่อนงาน ทำนู่นทำนี่นะครับ แล้วก็โห อีกตั้งนานนี่หว่ากว่าจะเป็น Young Adult นะฮะ เดี๋ยวหา คนครองใจนิดนึงก็ได้ เนาะ โอเค งั้น part นี้จะจบไปก่อนครับ บ๊ายบายฮะ